สะใภ้หมื่นล้านคนเก่ง นุ่น วรนุชนางเอกสาวสวยเก่ง พาทัวร์อัปเดตธุรกิจที่พักบนเกาะล้านคืบหน้าใกล้จะสมบูรณ์เป็นรูปร่างแล้ว นางเอกสาวสวยรวยเก่งอีกคนของวงการบันเทิง ยกให้นุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดีภรรยาสุดที่รักของต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดีถึงแม้เธอจะอยู่ในตำแหน่งของสะใภ้หมื่นล้านหลายคนมองว่าลำพังแค่นุ่น รับงานแสดงหรืองานพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ต่างๆก็สวย และรวยอลังการแล้ว แต่บอกเลยว่านางเอกคนสวยเธอขยันสุดๆ เป็นเจ้าของธุรกิจหลากหลายมากๆ ทั้งร้านอาหารแบรนด์เสื้อผ้าหรือจะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เรียกว่าเป็น working women ตัวจริงเสียงจริงมาก ล่าสุดกับธุรกิจใหม่ของนุ่น นั่นคือการสร้างที่พักรีสอร์ทสุดเก๋บนเกาะล้านก่อนหน้านี้เธอได้พาไปดูสถานที่ที่กำลังดำเนินการก่อสร้าง ค่อยๆเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว และในอินสตาแกรมของนุ่นล่าสุดของล่าสุด เธอได้พาทัวร์และอัปเดตภาพการก่อสร้างรีสอร์ทที่ตอนนี้คืบหน้าไปแล้วเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าในเร็วๆนี้บนเกาะล้านจะมีจุดเช็คอินแห่งใหม่ เก๋ๆ ให้ได้เข้าพัก นอกจากหลายคนจะโฟกัสไปที่ธุรกิจใหม่ของนุ่นแล้วแฟนๆ ยังแอบโฟกัสไปที่ลุคสวยๆของเธออีกด้วยเรียกว่าสวย ไม่แผ่วสวย ไม่มีพักจริงๆเลยจ้า